เมื่อกี้ลืมปิดเตารีดก่อนออกจากบ้านป่ะเนี่ย
เฮ้ย
วันนี้ต้องกลับไปสระผมแล้วคงไม่มีใครรู้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ นี่อย่าบอกนะว่าเราได้ยินเสียงความคิดของคนอื่นอะ
มาแล้วไอ้ตัวแสบนายโดนเอาคืนแน่ เจอหมัดขวาเข้าไปก็หยุดพูดได้แล้ว
เฮ้ย ทำไมเรานี่ขี้ลืมจังเลยเนี่ยหมวกน็อกหายไปไหนอีกเนี่ยตังก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีด้วย สงสัยต้องซื้อใหม่แน่เลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เจอแล้วว่าเฮ้ยสงสัยจะโชคดีว่ะโอ้หาเจอละ เฮ้ย เสียง ฮะ เฮ้ยเสียงมาจากไหนอะ What ใส่ เออ เฮ้ย เฮ้ย
คงไม่มีใครสังเกตหรอกว่าเราใส่เสื้อตัวเดิมซ้ำๆอ่ะนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้แอ๊กแอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กหน่อย
เฮ้ย เมื่อกี้ลืมปิดเตารีดก่อนออกจากบ้านป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก แค่บ้านไหม้เอง
คันหัวจัง วันนี้ต้องกลับไปสระผมแล้วคงไม่มีใครรู้นะ
เฮ้ย
แฮมนี่ทำตัวแปลกจังนักวันนี่ทำตัวแปลกเลยหืมใส่หมวกกันน็อกในโรงเรียนอีกเฮ้อสมองไปหมดแล้ว
เฮ้ยอับดุลเมื่อกี้นายพูดอะไรวะ
ฮะเห็นไม่ได้พูดอะไรเลยแฮม ไปหมดแล้วสมอง
เฮ้ยเอาจริงดินี่อย่าบอกนะว่าเราได้ยินเสียงความคิดของคนอื่นอะโอ้ แม่เจ้า
เงียบจะเรียนไหมเนี่ย วันนี้จะมาเรียนเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นความรู้รอบตัวเรา
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยสี่แผ่นอะ
ดวง
เราขายตองให้นายแค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อะไรประมาณเนี้ยนะ
สี่แผ่น ถูกกว่าครึ่งราคาอีกอะเอาว่า
เอาเอาเอาใช้ได้จริงปะ
ใช้ได้จริงดิร้านมีเครดิต
ที่นี่ห้องเรียนถ้าจะคุยกันให้ไปคุยกันข้างนอกเข้าใจไหม ต้องมีอะไรมาล่อเด็กพวกนี้ละถึงจะสนใจเรียนครูมีคำถามถ้าใครตอบได้ครูจะให้ขนมชิ้นนี้ คำถามคือคราวที่แล้วที่ครูสอนไปว่าฝนกรดเกิดขึ้นได้อย่างไร
ไนโตรเจนอะไรนะ
ใครจะไปจำได้เหรอคะครู
แม้พอทีอย่างเงี้ยนะเงียบกันเป่าสากเลย เด็กพวกนี้คงตอบไม่ได้หรอกคำตอบง่ายๆฝนกรดเกิดจากปฏิกิริยาของก๊าซกำมะถันและไนโตรเจนออกไซด์กับน้ำฝน
ครับผมตอบได้ครับ
ว่ามา
ฝนกรดเกิดจากปฏิกิริยาก๊าซกำมะถันและไนโตรเจนออกไซด์ครับกับน้ำฝนด้วย
ถูก ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอตอบได้ อ่ะนี่คือขนมของเธอ อ่ะฉันให้ เก่งมากเลย
แฮมตอบได้ไงเนี่ยปกติไม่เคยสนใจเรื่องเรียนเลยเนาะ
นั่นดิสงสัยไปกวดวิชามา ที่ขอลอกการบ้านไม่ให้บอกว่าทำไม่เป็นงกนะ
โอ๊ยเสียดายขนมจริงๆเลยดันตอบได้เฉยเลย
โธ่ อดได้ขนมเลยแฮม จำไว้ครั้งหน้าไม่ให้ลอกการบ้านอีก
ปกติแฮมสอบเกือบตกทุกวิชา ที่อย่างนี้ตอบได้ หัวจะปวด
โอ้ย โอ้ยทำไมปวดหัวอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็นลมเลยวะ
พวกนายโดนอับดุลหลอกขายบัตรเติมเกมปะใช้ไม่ได้สักอันเลยอะ
อับดุลขายแต่เราไม่ได้ซื้อ
เราก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมอะแต่คราวที่แล้วอะก็เห็นตุลาบ่นอยู่เหมือนกันนะ
ต้องจัดการซะหน่อยละทำเป็นคนดีลดราคาให้โอ้โหดำมาหลอกกันอับดุลนี่ต้องได้รับบทเรียนจริงๆแล้วแหละ
แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ยอับดุล
หึ
แย่แล้วฮาริสได้ดิโกรธนายอยู่ระวังตัวด้วย
ฮาริส
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องที่นายไปขายเกมไงไปหลอกขายอ่ะ
เออไร้สาระซื้อเองนี่ไม่ได้บังคับให้ซื้อสักหน่อยไปเล่นบอลกันดีกว่าไร้สาระจัดและที่สำคัญอ่ะ เรารู้มวยด้วย
โอ้โหรู้มวยด้วย
เออ
แต่ฮาริสต่อยเก่งอ่ะ โอ้ย
ไปเล่นบอลกัน
มาแล้วไอ้ตัวแสบมาหลอกขายบัตรเติมเกมปลอม หลอกใครมาหลอกมาหลอกเรา นายโดนเอาคืนแน่
หยุดนะฮาริส
หยุดอะไรยังไม่ทำอะไรเลยนายมาเกี่ยวอะไรอ่ะนายไม่ได้โดนหลอกเหมือนเรานายไม่รู้หรอก
แต่เพื่อนกันอ่ะไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ป่ะคุยกันก็ได้นี่
ทำร้ายอะไร
เฮ้ยมีอะไรกัน
เฮ้ยมีอะไรกันอ่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเหรอวะเดี๋ยวนายจะได้รู้อยากยุ่งดีนะเจอหมัดขวาเข้าไปก็หยุดพูดได้แล้ว
เฮ้ย
หลบได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ย
หมัดตรงจอดแน่ ทำไมไม่โดนวะ
พ่อเธอฮาริสใช้กำลังมันไม่ดีหรอกนะ
เออไปก็ไป คิดว่าจะยอมไม่ง่ายเหรอ
เอ้าแฮมเป็นไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยแฮมเป็นไรอ่ะ
อ้าวพระเอกแค่นี้ก็เป็นลมแล้วเหรอ
เฮ้ยฮาริสนายเป็นบ้าอะไรวะ
ก็เป็นคนที่โดนนายหลอกไง
อย่าเพิ่งทะเลาะกันพาเพื่อนไปห้องพยาบาลก่อนเร็วๆ
เร็ว อึ๊บเออไป
นี่หมวกที่แฮมชอบใส่นี่หว่า ไหนลองดิข้างในมีอะไร
เฮ้ย เสียเวลาจริงๆอดเล่นบอล
ฮาริสนี่ชอบแสดงอำนาจเกินไปแล้วแกล้งคนอื่นทำไมกันนะไม่เข้าใจจริงๆ
ก็เข้าใจฮาริสนะแต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาทำร้ายคนอื่นนี่นา
ฮาริสคิดว่าตัวเองเก่งแค่ไหนกันแน่ไม่มีใครกลัวหรอก
นี่หมวกอะไรเนี่ยทำไมได้ยินคนพูดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แดดร้อนจัง เอ้าหมวกกันน็อกของใครเนี่ย ใครมาทิ้งไว้เนี่ยยังดูดีอยู่เลย โอ้
พร้อมนะ ยิ้มเลยอ่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง อับดุลเจ้าฮาไปไหนเนี่ย
เอ้า
ฮาริสต้องเริ่มไหมเหรอ
เอาพูดไม่ใช่เหรอ
ไม่
แล้วเริ่มใหม่หมดเลย
ห้าสี่สามสอง ยิ้มยิ้มมาแต่แรกเลยฮึบไว้ฮึบเออห้าสี่
ต่อยใครอ่ะ
ห้าสี่สามสองไปขึ้น
สวัสดีครับผมเป็นคนถ่ายนะครับ สามสี่
ห้าหก
สามสี่ action พร้อมเปล่า
ห้าสี่สามสองฮึบฮึบไว้ฮึบ ฮึบ
ขาพูดได้
เริ่มดิ
อ่าห้าสี่ฮึบแล้วใช่ไหม โอเค
มันเกินเลยวะ
ห้าสี่สามสอง action
ใช้ได้จริงดิ แก ใส่ไรฮ่าๆในเบื้องหลังหน่อย
ฝากกดติดตามช่องลิตเติ้ลฮอฟู
เพื่อนเพื่อนคิดว่าไอ้ตัวนี้เมื่อกี้เป็นตัวอะไรครับคอมเมนต์มาบอกนะครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ